อ้าว
อย่ามาโยก เอง พี่ชาย พี่ชายของข้า
เอ้ย
ดู
พูดถึงนั่งด้วยกันก็เหมือนพี่น้องเหมือนกันนะ
ใช่หน้า
ก็
หน้า
เหมือน
บอกแล้วว่าเราพี่น้องกัน
แม่ตั้งชื่อว่าเบ้นหญิงกับเบ้นชาย
เบนเบน จริงๆเป็นอ๋อ
เข้าใจปะ
จริงๆคือแบบว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่าพรากจากกันตั้งแต่เด็ก
ใช่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ตอนนั้นที่เกิดอะรถคว่ำ
ตอนนั้นตอนที่แบบน้ำท่วม
สวยเหมือนกัน
แล้วแบบคือน้ำท่วมมาประมาณ
จมูกโด่งเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้ว
เพศเดียวกัน
เกินมันจะบ้านจะมีใต้ถุนใช่ไหมขึ้นมาเกือบตัวบ้านแล้วอะแล้วเบนกระโดดน้ำลงไป
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กระโดดแล้วก็ไหลลงไปอยู่ใต้เลย
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อะไรวะพี่
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไหลลงไปก็เลยแม่เบนก็เลยเก็บ
อะไรนะ
ผมต้องซ้อมกับพี่ใช่ปะ
ไปเพราะว่าแม่เบนนะไปเก็บส้มพอดี
ผมจะต้องเดินมาบอก
อ๋อใช่ใช่ตอนหลังอะ
เก็บส้มแล้วไปเจอเบนอยู่ที่กิ่งส้ม
ไม่ใช่แล้ว
ข้ามีเรื่องจะให้เจ้าช่วยหน่อย
อืมมีอะไรเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเห็นยังไม่จบเลย
อุ้ยยุงกัดอีกแล้วอ่ะ
อ่ะมาอ่ะ
ข้ามีเรื่อง
มันจบตรงไหนนะขอดูหน่อย
ไม่ได้ทำนะ
นี่เป็นคนทำเองอะ
ใครทำไม่
เป็นคนทำเองอะ
แล้วเมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวมีคนออกไป มี ก็ต้องมีคนหนึ่งอยู่ดีปะ
อุ้ย มีคนหน่อยก่อ
มีดิพี่
เขาเอาแค่สี่
เดี๋ยวนะมันเหลือกี่วี
เขาเอาแค่สี่คนแล้ว
เหลือ 2-3 วิ
เหลือกี่วีนะสอง
วิสุดท้ายเอาแค่สี่คนพี่เมย์
อ๋อ
I
ออกกี่คนนะสองคน
don't make me
เดี๋ยวออกอีกสองคน
อ๋อก็พอดีเป๊ะอะดิใช่ไหม
Ben
ก็เหลือ สี่คนคืออยู่รู้เลยที่พี่เคยดู
Don't make me close one
พี่
ถ้า
more
มันเคยมี
มันแข็งแรงแข็ง
time.
สี่คนปะ
แรงมากลองผลักๆดิ
I don't wanna hurt
แข็งแรงมาก
แสดงว่ามันก็มีแค่ 11
ไม่
ขึ้นไปเลยสองคนไป
วิเหรอ
พี่ว่าวีคนี้ไม่ออก
อย่าโดนด่าโดนคุณง้อทำโทษ
พี่ว่าวีคนี้ไม่ออก
ออกเป็นว่าออก
มันเหลือห้าคนไม่ใช่
เบน
แต่ถ้าหล่นมาก็ไม่ตายอ่ะ
หรอ
เบน
เหมือนซนนะ
เบนทำไมซนจัง
ปีนขึ้นไปสูงๆอีก
ทำไมพี่เมย์
เบนซ์ลองไปยืนบนนู้นให้ดูเลยดิ
หมายถึงว่า
ไม่กล้า
แล้วก็ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวโดนด่า
ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวพัง
ก็ค่อยมาออกวีคหน้ากับอีกวีคหนึ่งเอ้ยแค่มาออกวีคหน้า
Don't make me cry
โอ้ย เหลือกี่วีควะ แค่ออกอีกวีคหน้าอีก
เหนื่อยอะ
Jump ฮุก
Power
เหนื่อย
เจ็บมือ